รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลง จักกะจัน ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน วันนี้เป็นตอนที่เด็กๆต้องชอบแน่ๆเลย เพราะเกี่ยวกับขนมค่ะ ที่สามจังหวัดชายแดนใต้ มีขนมหน้าตาแปลกๆ หน้าตาที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะคะ บางอย่างหากินยากมากเลย ยกเว้นช่วงวันสำคัญหรือวันพิเศษพิเศษเท่านั้น อย่างเช่นวันนี้จะได้รู้จักกับขนมที่เรียกว่าอาเกาะและเปียนา หลายๆ คนรู้จัก แต่หลายๆ คนอยากจะรู้แล้วว่าพิเศษยังไง อีกสักครู่เด็กๆจะเล่าให้ฟังค่ะ
แม่ทำขนมตั้งแต่ห้าโมงตอนเช้าถึงตีสิบสองเที่ยงครับ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
เสียดายจังเลยค่ะ ที่โทรทัศน์ไม่สามารถถ่ายทอดกลิ่นได้ เพราะตอนนี้กาบมะพร้าวเผาและขนมอบแบบมาลายูโบราณกำลังส่งกลิ่นหอมเต็มที่ บ้านยะกัง อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ได้ชื่อว่าทำขนมอร่อยที่สุด โดยเฉพาะในช่วงเดือนรอมฎอนหรือเดือนถือศีลอด วันนี้มาที่โรงทำขนมของกะนิงและกะมะค่ะ
โอเคปิดเลยครับ
ขนมอาเกาะสีน้ำตาล หวานหอม ขนมเปียนนาหน้าตาสวยสีเขียวร้อนๆจากเตา น่ากินมากเลยค่ะ ขนมทั้งสองชนิดนี้ทำเฉพาะในช่วงเดือนรอมฎอนเท่านั้น ขายดีมาก จนคนทำขนมต้องอดทนยืนหน้าเตาร้อนๆทั้งวัน ที่เห็นนี้เป็นวิธีดั้งเดิมหาดูได้ยากมากแล้ว แล้วก็อร่อยที่สุดด้วยนูรีมาช่วยคุณยายห่อขนมส่งขาย ชวนเดียลูกพี่ลูกน้องมาช่วยด้วยค่ะ น้องฟานคนนี้มาช่วยแม่ทำขนมเปียนนาค่ะ
พอเอาก็ออกจากเตาแล้วก็ รอให้เย็นแล้วก็ใส่ถุง อ่าขนมนี้มีคนเอาไปขายที่ข้างถนนค่ะ
ขนมอาเกาะหน้าตาคล้ายขนมไข่ แต่ว่าชิ้นใหญ่กว่า เนื้อนุ่มคล้ายสังขยาที่นุ่มและแน่น มีเคล็ดลับความอร่อยค่ะ
ใส่ไข่ให้เยอะๆแล้วก็ใส่กะทิให้เยอะ ให้หวาน แล้วก็ใส่ไข่เป็ดให้เยอะๆต้องให้เสมอไฟนี่ ให้ร้อน ข้างล่างก็ให้ร้อน ข้างบนให้ร้อน
ขนมอาเกาะทำจากแป้งสาลี ไข่ กะทิ และน้ำตาล เคล็ดลับก็คือใส่ตะไคร้นิดนึงเพื่อดับกลิ่นคาวของไข่ค่ะ ขนมสุกจากพลังงานกาบมะพร้าวเผา เฝ้าเตา คุมอุณหภูมิด้วยความชำนาญจากภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดกันมาค่ะ ขนมเปียนนา แม่พิมพ์เป็นรูปดอกไม้ อบด้วยเตาขนาดใหญ่กว่าอาเกาะ ส่วนประกอบก็คือ กะทิน้ำตาลไข่เป็ดแป้งสาลีเกลือนิดหน่อยค่ะ ใส่สีผสมอาหารเล็กน้อย สูตรพิเศษของกะมะ ใส่ขนุนด้วย เพิ่มความหอมหวานยิ่งขึ้น
ใครมากินตอนนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าขนุนนั้นสุกดี แม่ทำเปียนาในเดือนรอมฎอน ใครอยากกินก็ต้องสั่งจองก่อนนะครับ เพราะว่าเขามาสั่งเยอะแล้วครับ แม่ทำขนมตั้งแต่ห้าโมงตอนเช้าถึงตีสิบสองเที่ยงครับ
บ้านยะกังนราธิวาสมีชื่อเสียงว่าเป็นหมู่บ้านแห่งการทำขนมค่ะ สมัยโบราณมีหน้าที่ทำขนมส่งให้เจ้าเมืองระแงะในยุคที่ปกครองแบบเจ้าเมือง ในย่านนี้มีการค้าขายแลกเปลี่ยนทางทะเลและรับวัฒนธรรมการทำขนมจากหลายเชื้อชาติ กะมะบอกว่าการทำขนมอาเกาะและเปียนนารับการถ่ายทอดวิชามาจากแม่สามีค่ะ
จากแม่ยายนั่นแหละพศเมื่อก่อนก็ทำตั้งแต่สาวๆก็พอเขามาอยู่กับเขาเขาก็สอนพอเขาเสียไปก็เราตามต่อก็ทำไม่เป็นก็ไม่เป็นแบบนี้ไม่เหมือนกันผสมคนนั้นผสมแบบนั้นคนนั้นผสมแบบนี้
คุณลุงแบมะเป็นพ่อค้ามารอรับขนมอาเกาะและเปียนาถึงหน้าเตาจะเอาไปขายค่ะ ต้องมารอเองเพราะว่าขายดีมาก รอด้วยช่วยทำไปด้วยเลยค่ะ
ตอนบอซอเนี่ยบอซอเขากินเยอะเพราะว่าปีละครั้งก็ทำแล้วขายไทยในวันนี้นะไม่มีส่งมาไกลๆไม่ได้เพราะเขาเขาไม่พอจะส่งให้มีเกินแถวนี้ก็ซื้อเยอะๆใบมะนะมันเช่นใบมะนะเจ็ดสิบลูกแปดสิบลูกก็ไม่พอที่บ้านมาสั่งถ้าไม่สั่งไม่ได้ถ้าจะเอาวันนี้ก็สั่งสั่งเมื่อวานสั่งวันหน้า
ไม่อย่างนั้น
ไม่อย่างนั้นไม่จะกิน <laughs> ไม่มี
ขนมมุสลิมในเทศกาลเดือนรอมฎอนหรือถือศีลอดยังมีอีกหลายชนิด อีกสักครู่ติดตามชมค่ะ
เจเอวันนี้หมอแกงแกงเลบะอันนี้นะคะอาก็กับอาเปียนะเป็นขนมที่บ้านเรา
สนับสนุนโดย โตโยต้า ไฮลักซ์ วีโก้ แชมป์ สายการบินแอร์เอเชีย
ที่บ้านยะกังอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสมีโรงทำขนมหลายแห่งค่ะ เป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อว่า ทำขนมในเดือนรอมฎอนได้อร่อยที่สุด แม้จะเป็นช่วงถือศีลอด แต่เด็กๆก็เต็มใจมาช่วยแม่และป้าห่อขนม ได้ฝึกความอดทน ห้ามกินขนม ต้องรอเปิดบวชตอนเย็น จะได้ลิ้มรสขนมอร่อยๆค่ะ
มาช่วงปอซอนี่ดีที่สุดแล้วค่ะ มีขนมเยอะมาก นอกจากอาเกาะเปียนา
และยังมีขนม แนะบะขาไก่ แล้วก็วอลู
แล้วก็สกายอแล้วก็เจโน่ กระปุกค่ะ
ช่วงนี้กลุ่มทำขนมบ้านยะกังขายดีทุกอย่างเลยค่ะ อย่างเช่นบ้านนี้ทำขนมขาไก่สมุนไพร ทำขายแทบไม่ทันเลยค่ะ เรียกว่าออเดอร์ล้น กะนิงและกะมะ ทำขนมอาเกาะและเปียนนาแบบเตาโบราณ หายากขึ้นทุกวัน เพราะว่าส่วนมากจะเปลี่ยนมาใช้เตาอบสมัยใหม่ แต่ว่าอบแบบเดิมหอมที่สุดเพราะใช้กาบมะพร้าวค่ะ ทำจนเที่ยงก็หยุดแล้วค่ะ เพราะว่าอยู่หน้าเตาร้อนสุดๆ ดื่มน้ำก็ไม่ได้ อายุก็มากแล้วด้วย
Oh loh. Tidak mahu tu ya tu nak air balik. Dok eh dalam gotu tu lah dalam jabe dia boleh mas bongkok suara.
แบมะ มารอรับขนมเปียนาและอาเกาะจะเอาไปขาย เดี๋ยวตามเด็กๆไปดูร้านของแบมะนะคะ ช่วงถือศีลอด ขนมขายดีมากค่ะ เพราะว่าแม่บ้านและทุกคนในครอบครัวต้องเตรียมอาหารและขนมไว้สำหรับเปิดบวชหรือว่าละศีลอดตอนเย็น จึงเห็นแม่บ้านมาซื้อขนมกันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะที่บ้านยะกัง
อันนี้นะคะอาก็กับอาเปียนะเป็นขนมที่บ้านเรา และขนมอื่นๆเป็นขนมที่ในประชาชนของเรา
หนูเห็นนาซิกายอ แล้วก็นอนแนแล้วก็ซิกลาบูค่ะ
ขนมเนี่ยบะแล้วก็ส้มส้มตำ แล้วก็ ไข่นกกระทาค่ะ
Go tu eh, siapa lah? Kau ada jam eh?
เอเอวันนี้หมอแกง
แก nebak.
อาก็
Nebak apa? Ni.
นี่กับปะเนี่ย
Gapo ni?
สำรวจ แล้ว
Ni gapo?
ร้านของแบมะมีขนมและอาหารมากมายเลยค่ะ
Ni timani.
อันนี้บัดดอ
Ni bedak.
บัวลอยสลับบุรง
Bola.
ไข่นก
Eh, bedak.
บัดดอบัดดอ
Bedak.
แล้วก็อาบู
Selabu. ทำไมกากาไปไปรับขนมบ้านกะนิง
เพราะของกันก็มีชื่อเสียง กินก็อร่อยทำทุกทำแค่ปีละครั้งเอง ทุกปีทุกเดือนเรามาเราก็ได้รับทุกวันทุกครั้ง
ชื่อขนมเป็นภาษามาลายูฟังดูมีเสน่ห์ชวนลิ้มลอง ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างเห็นหน้าตาและชื่อขนมค่ะ ขนมสามเหลี่ยม ขนมหมอนเน่า ขนมกวน ไข่จระเข้หรือขนมแมงเม่า ข้าวเกรียบปลาเนื้อหนา ขนมต่างๆเหล่านี้ บางชนิดหากินได้ตลอดทั้งปี แต่บางชนิดมีเฉพาะในช่วงเดือนรอมฎอนเท่านั้นค่ะ ไปดูบรรยากาศความคึกคักของร้านขนมบ้านยะกัง และตลาดสดบาเละฮีเล ตลาดใหญ่กลางเมืองนราธิวาส จะมีขนมมากมายให้ทำความรู้จักค่ะ
นี่ซิกลาบูค่ะ ก็นี่นาซิกายโยค่ะ นั่นนี่นอนเลย ขนมพวกนี้นะคะ เขาจะซื้อไปเปิดบวกในตอนเย็นค่ะ
เปิดวอซอตีหกสามสิบสองคนอาซานปั๊บกินอินทผลัมก่อน แล้วจะกินขนมอะไรก็ก็ได้ เช่นอาเกาะ เปียนา และแม่บะ เราโปโซทั้งวันมากิน ของหวานนี่ สบายใจครับ
เพราะคนชอบมาซื้อที่บ้านเราเพราะเขาไม่แพงและก็อร่อยด้วยค่ะ
ขนมอร่อยบ้านยะกัง พร้อมผลิตอีกครั้งในเดือนรอมฎอนปีหน้าค่ะ ขอบคุณเด็กๆและชาวบ้านที่บ้านยะกัง จังหวัดนราธิวาสทำให้เราได้รู้ว่าขนมอาเกาะขนมเปียนาที่หลายๆคนชอบนั้นเขามีวิธีการทำแบบโบราณยังไงและที่สำคัญนะคะทุ่งแสงตะวันไปถ่ายทำเนี่ยหาดูได้ยากมากขึ้นทุกวันคนทำก็อายุมากแล้วและถ้าหากอยากจะรับประทานต้องรอเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนถือศีลอดในปีหน้าโน่นล่ะค่ะ เข้าสู่ช่วงดีๆที่เป็นความรู้แล้วก็กระตุ้นความคิดเรื่องคุณค่าแห่งการออมวันนี้เด็กๆจะมาสาธิตการออกร้านออกบูธจะชวนคนเข้ามาดูด้วยวิธีไหนบ้างเชิญค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมามีกิจกรรมค่ายเรียนรู้โรงเรียนธนาคารสานฝันนักการเงินวัยเยาว์ปีที่สอง เด็กๆเจ้าหน้าที่โรงเรียนธนาคารจากภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออกเกือบร้อยคนมารวมกันรับความรู้พัฒนาตนเองและนำไปปรับใช้ในชีวิตค่ะ
อย่าเลือกนานนะคะตอนนี้เหลือสิบวินาทีสุดท้าย
กำลังเตรียมงานธกสแฟร์ค่ะ สมมุติว่ามีเงินของกลุ่มจำนวนหนึ่ง แล้วต้องร่วมกันคิดร่วมกันวางแผนอย่างมีระบบจัดร้านแล้วก็คิดเกมให้คนมาอุดหนุนจะทำอย่างไร กลุ่มนี้ล่ะคะเตรียมเกมอะไรไว้
ชื่อกลุ่มคือกลุ่มปาเป้าเข้าได้แม่นครับ
หัดจัดร้านจัดบูธได้ฝึกทักษะการเรียกเพื่อนมาเข้าร้านหัดคุมเกมเล่นเกมสนุกสนานค่ะ น้องริวบอกว่ามาค่ายได้ประโยชน์มากค่ะ
หนูคิดว่าจะนำความรู้ตรงนี้นะคะ ไปพัฒนาในเรื่องของการเรียกความสนใจอะค่ะ ให้มาสมัครกันเยอะๆ ให้ได้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
การจำลองเหตุการณ์ให้ฝึกฝนหัดคิดลงมือทำเป็นประสบการณ์ที่มีค่าของเด็กๆค่ะ ขอบคุณเด็กๆและชาวบ้านทุกๆคนนะคะที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆผ่านทางทุ่งแสงตะวันใครมีความคิดเห็นอย่างไรติดต่อเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ป่าใหญ่ ดอท คอม หรือที่ Facebook ทุ่งแสงตะวัน ยี่สิบ ปี อยากบอกเล่าอะไรพบกันที่นั่นได้เลยค่ะพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ